สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันที่ช่องกิ๊ฟยาริสมือสองอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับกิ๊ฟมีรถมาขายมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ กับ Toyota All New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี ยี่สิบสอง ครับ คันนี้ราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ รถคันนี้บอกเลยนะครับว่าสวยจบจึ้งในคันเดียวเลยนะครับ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวกิ๊ฟจะพาไปดูรายละเอียดโครงสร้างรอบคันกันนะครับ ว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ติดตามดูกันให้จบคลิปนะครับนี่ครับมาเลยครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะฮะ นี่ด้านหน้านะครับที่ได้มานะครับ จะเป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ มีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วนะฮะนี่ฮะไฟ Full แอล อี ดี แบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะครับ ได้สีขาวกันมาแบบนี้เลยนะฮะล้อแม็กด้านข้างนะครับที่ได้มาตัวนี้นะฮะ จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด <coughs> ขออภัยครับ ขนาด สิบห้า นิ้วนะฮะ เป็นล้อแม็กอลลอยขนาด สิบห้า สิบห้า นิ้วนะฮะ แล้วก็ปียางที่ได้มาตัวนี้จะเป็นปียาง ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะครับ นี่ฮะ แบบนี้เลย นี่ดอกยางยังลึกๆแบบนี้อยู่เลยนะครับ แล้วก็ด้านในนะซุ้มโช้คล้อตะเข็บเม็ดอาร์คสปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ สีมาร์คเดิมจากโรงงานยังอยู่กันครบๆแบบนี้เลยฮะ ตัวนี้นะครับเป็นรถโครงสร้างสภาพเกรดเอนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากอมานะครับ สภาพเรียมโครงสันของตัวรถนะครับ สวยมากๆเลยนะฮะ นี่เลย ด้านข้างตัวนี้ครับ กระจกที่ได้มานะ จะเป็นกระจกบานพับไฟฟ้านะครับ สีดำสปอร์ตตัดกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกข้างมาให้แล้วแบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวรถนะครับ มีคิ้วกันสาดมาให้แล้ว คิ้วกันสาดแท้เดิมจากโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับที่ได้มานะ จะได้แบบเบาะหนังสลับผ้ามาแบบนี้นะครับ นี่เป็นเบาะหนังสลับผ้าแบบนี้เลยนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ เราจะมีการทำสปาเบาะสปารถทั้งคันเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รอยคราบรอยเปื้อนต่างๆ เราทำให้หมดครับ ใหม่กริบเหมือนเดิมเหมือนใหม่เลย นี่เดี๋ยวพาไล่ดูสปอตเม็ดอาร์คกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยไล่มาเลยทุกเม็ดทุกรูทุกจุดกลมๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะตัวรถสภาพโครงสร้างเกรดเอนะครับ รถต้องไม่มีร่องรอยการงัดแงะนะครับ การทำสีนะคะ นี่ สภาพตัวรถสวยๆอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าใครสนใจคันนี้นะ ติดต่อมาหากิ๊ฟได้เลยนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะครับ ราคาค่าตัวน้องคันนี้อยู่เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองแล้วแล้วได้ได้ แล้วได้รถปีใหม่ด้วยรถปียี่สิบสองนี่ สีหัวน็อตสีเดิมจากโรงงานเลยครับ ไม่มีร่องรอยการขันไขของประแจนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ตรงนี้ตรงโครงสร้างเสาบีสภาพเดิมๆแบบนี้เลย แล้วก็ไล่มาตรงนี้ครับข้างล่างแผ่นเพจวันปีผลิตนะครับ ผลิตปียี่สิบสองนะครับ เห็นเลขตัวเครื่องตัวถังชัดเจนแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม ซื้อรถทุกคันนะครับ แผ่นเพจต้องไม่ลอกไม่ร่อนนะครับ ตรวจสอบสภาพได้นะฮะ รถคันนี้เรามีเล่มอะไรครบให้หมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นรถรุ่นสปอร์ตนะครับ เป็น Yaris Ativ ซีดานสี่ประตูนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเบาะหนังสลับผ้าเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี safety belt มาให้แล้วสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ เบาะยังคงเป็นเบาะหนังสลับผ้านะครับ ไม่ใช่เบาะหนังทั้งตัวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไล่ดูตัวสปอร์ตเม็ดนักตัวนี้นะคะด้านหลัง นี่สปอร์ตเม็ดอาร์คนี่ซีลยางยังแน่นๆอยู่เลย เนี่ยไล่มาเลยทุกเม็ดทุกรูทุกจุดอยู่กลมๆครบๆแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะไล่มาเลยครับคุณผู้ชมสภาพดีๆแบบนี้เลยนะตรงนี้ครับรถทุกคันนะต้องมีรอยครีบ robot จากโรงงานนะครับถ้าคันไหนไม่มีนะครับสันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นนะมีการชนหนักมานะครับมีการทำสีเก็บสีนะฮะแต่ว่ารถของเรานะครับที่นี่ที่เพชรยนต์ไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อรถกับเรานะมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น โลแถมฟรีประกันฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก่อนส่งมอบครับเรามีศูนย์บริการไทยพัฒน์เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะโอเคมาต่อที่รถเราคันนี้นะฮะ ด้านหลังนะครับจะเป็นล้อแม็กอลอยขนาดสิบห้านิ้วนะครับแล้วก็ระบบเบรกจะเป็นแบบดรัมเบรกส่วนด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะฮะตัวรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราวนมาด้านนี้อีกทีหนึ่งด้านหลัง ตัวนี้นะครับไฟท้ายที่ได้มาจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะตาโตโยต้าอยู่ครบชัดเจนนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ตัวอักษร Yaris Ativ อยู่ครบทุกตัวอักษรนะครับไม่คลาดเคลื่อนหายไปไหนนะคะรุ่นนี้มีกล้องถอยหลังมีให้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วแล้วก็มีเส้นวัดระดับสายตามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง สักครู่นะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาเปิดท้ายดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับข้างในนะครับของท้ายรถนะฮะ นี่กว้างขวางมากมายนะครับเก็บสัมภาระได้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะเก็บกระเป๋าใบใหญ่ได้นะครับเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้ไม่ต้องห่วงนะคะสบายหายห่วงนะครับนี่กว้างๆกันแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ภายในนะครับ ตรงสปอร์ตเม็ดอาร์ตรงคานด้านในตรงคานด้านในตรงนี้ฮะสีมาร์กเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบครบเหมือนเดิมนะครับนี่เรียงไล่กันมาเลยคานไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับสภาพโครงสร้างดีมากๆเลยนะคะกับรถคันนี้ไม่มีการโดนชนท้ายชนหน้าโดนชนข้างชนหลังไม่มีมาโดนแน่นอนนะฮะ นี่แล้วเราก็มาถึงตรงนี้ ไล่ดูนะฮะหัวน็อตตรงนี้ สีเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยประแจขันไขยังอยู่กันครบๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมสภาพดีๆแบบนี้เลยนะไล่มาเลยครับตรงฝั่งนี้สปอร์ตเม็ดอาร์ทุกอย่างซีนเซินอยู่ครบหมดนะฮะ ร่องรอยครับตัวรถดูดีมากๆเลยนะครับแบบนี้ นี่ไล่จนมาถึงตรงนี้นะครับเช่นเดียวกันนะฮะฝั่งนี้หัวน็อต อยู่กันครบๆแบบนี้เลยสีเดิมสีเดียวจากโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยประแจขันไขนะครับสภาพครบๆแบบนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวทีนี้ เรามาดูตรงนี้บ้าง กระจกนะฮะตรงนี้เป็นกระจกไล่ฝ้าแล้วนะครับนี่โตโยต้าแท้เดิมจากโรงงานนะครับเหมือนเดิมแล้วก็เสาส่งอากาศสัญญาณนะฮะยังคงเป็นรุ่นเดิมอยู่นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถปียี่สิบสองแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ นี่ มาถึงด้านข้างของคันนี้ครับ ล้อแม็กอันดรอยลายใบพัดขนาดสิบห้านิ้วสี two-tone ปัดเงาฮะด้านหลังเป็นแบบระบบดรัมเบรกนะครับแล้วก็ภายในของตัวรถทางฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับมี safety belt มาให้แล้วทั้งสองฝั่งเลย แบบนี้นะสภาพดูดีกันเลยทีเดียวนะครับใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมพาดูสปอร์ตเมดอาร์ค เนี่ย ไล่กันมาเลยครับทุกเม็ดทุกรูทุกจุดอยู่กลมๆครบๆแบบนี้ครับสวยๆเลยนะฮะ นี่ฮะไล่มาเลยถึงตรงรอยครีบ robot จากโรงงานมีครบอยู่นะฮะเหมือนเดิมนะคลิปพูดทุกคลิปเลยนะครับรถทุกคันต้องมีนะถ้าไม่มีนี่คือเราอย่าไปซื้อเด็ดขาดนะครับแต่ว่าที่นี่รถโครงสร้างประกันเกรด เอ แน่นอนนะ โอเคมาถึงด้านหน้าของตัวรถนะครับ ตรงนี้ฮะระบบฝั่งนี้ ตรงที่ปรับกระจกไปแบบพับไฟฟ้านะครับตรงนี้นี่ ตรงนี้เป็นออโต้นะครับฝั่งคนขับกระจกขึ้นลงเป็นแบบอ่าออโต้สำหรับคนขับนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมพาดูสปอตเม็ดอาร์ก่อน ด้านบน ไล่มาเลยฮะทุกเม็ดทุกรูทุกจุดอยู่กลมๆครบๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเรียงกันมาเลยสวยๆอย่างนี้นะฮะสภาพดีมากเลยนะรถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้นะครับไอเสียงติ๊ดติ๊ดที่ดังอยู่นี้เป็นเสียงของการเสียบกุญแจคาไว้แล้วเปิดประตูรถมันเลยร้องนะฮะถ้าผมสตาร์ทรถมันก็เงียบแล้ว อ่ะประมาณนี้ ตัวนี้ฮะพวงมาลัยที่ได้มาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับฝั่งซ้ายขวา ฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นแบบ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับแล้วก็ปรับโหมดวิทยุที่พวงมาลัยได้ด้วย เนี่ยเราสามารถเลือกขึ้นได้ที่ตัวพวงมาลัยนะฮะ เลือกได้นะครับมีปัญหาแล้วก็ ตัวนี้ปุ่มรับสายวางสายนะครับเวลาเชื่อมต่อบลูทูธกับตัวหน้าจอกลางตัวนี้ฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะ หน้าจอก็ทัชสกรีนได้ด้วยตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะฮะ Android Auto เชื่อมต่อได้หมดนะครับ iPod iPad เชื่อมได้เลยนะฮะ ตรงนี้ระบบแอร์ฮะเป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวานะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะไม่มีปัญหานะครับตรงเลขไมล์ตรงนี้อ่ะที่กิ๊ฟบอกไปทางต้นคลิปว่าคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะครับ กับตัวสภาพรถปี สองพันยี่สิบสอง โครงสร้างดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ภายในที่ได้มานะครับถือว่าออปชั่นครบจัดเต็มอยู่เหมือนกันครับกับรุ่นสปอร์ตคันนี้ใครเอาไปใช้ก็คือว่าคุ้มนะครับมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ แล้วตรงเกียร์ตรงนี้ครับจะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดตรงนี้ เกียร์ขั้นบันไดเชิญเกียร์เล่นเกียร์ได้เจ็ด speed นะครับตรงนี้ กล้องถอยเกียร์ถอยนะครับมีกล้องถอยมาให้แล้วมีเส้นวัดระดับสายตามาให้ด้วยนะคะแบบนี้เลย นี่ครบๆกันแบบนี้นะฮะ ด้านบนนะครับสิ่งที่ได้มาตรงม่านกระจกไอ้ตรงม่านบังแดดนะครับมีกระจกมาให้ในฝั่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็ไฟตรงนี้ ใช้งานได้ปกตินะฮะ ม่านบังแดดฝั่งคนขับมีกระจกมาให้แล้วเหมือนกันนะครับแบบนี้เลย สภาพตัวรถดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับคันนี้คุ้มมากๆเลยในราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจก็โทรติดต่อมาหากิ๊ฟได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะครับ กิ๊ฟพร้อมรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะคันนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะครับใครสนใจนะรีบติดต่อเข้ามานะครับก่อนที่จะหลุดไปถึงมือคนอื่นนะคะรถคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเรทผ่อนก็อยู่ประมาณ หกพัน นิดๆนะครับ หกพัน หกพันแปดร้อย ประมาณนี้นะคะไม่เกินนี้ รายได้สองเท่าของค่างวดก็สามารถออกรถคันนี้ได้แล้วนะคะพนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการมีสลิปเงินเดือนชัดเจนประกันสังคมชัดเจนนะครับซื้อรถกับกิ๊ฟได้เลยนะคะประกันอ่ะขออภัยฮะได้เครดิตดีได้ดอกเบี้ยพิเศษฟรีดาวน์ได้นะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะประมาณนี้เลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ครับทีนี้เราก็มาในส่วนของตรงหน้าห้องเครื่องยนต์กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนบ้างนะคะเนี่ยฮะเครื่องยนต์ที่ได้มานะครับเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ อี นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบสี่ แรงม้าเรียงแถวกันสี่สูบแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะครับบอกเลยว่าอัตราการสิ้นเปลืองของเขาอยู่เพียงแค่ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรเท่านั้นเองประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับกับรถรุ่นนี้คันนี้นะฮะเนี่ยสภาพห้องเครื่องนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องไหลไหลย้อยหยดเยิ้มหรือว่าฟุ้งกระจายอยู่ตรงไหนนะคะแล้วแบตเตอรี่นะครับเขาเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยครับวันที่สองเดือนสิบนี่เองนะฮะเนี่ยสภาพตัวเครื่องนะครับดีๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะไม่มีน้ำมันเครื่องไหลย้อยหยดเยิ้มนะครับสภาพดีมากเลยไม่มีฟุ้งกระจายตรงไหนเลยนะครับเนี่ยไล่กันมาเลยครับทุกช่องทุกร่องทุกรอยนะฮะนี่หัวน็อตฝากระโปรงรถนะครับไม่มีร่องรอยประแจขันไขนะครับสภาพเดิมๆสีเดียวสีเดิมกับตัวรถเลยนะคะไม่มีการถอดทำสีเก็บสีอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ารถเราไม่มีการชนหนักมาไม่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะฮะนี่ฮะรอยสปอตเม็ดอาร์คตรงเบ้าโช้คนะครับรอยซีลยังอยู่กันครบๆแบบนี้เลยฮะหัวน็อตนี่อยู่แบบนี้เลยสภาพตัวรถโครงสร้างดีๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ รถดีๆแบบนี้เลยครับนี่ คานเคิร์นนะครับหัวน็อตต่างๆอยู่กันครบๆแบบนี้เลยครับสภาพดีมากๆนะฮะกับรถคันนี้นะครับนี่ไล่มาถึงตรงนี้ครับ ฝั่งซ้ายของตัวรถนะฮะเนี่ยหัวน็อตสีเดิมสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่มีร่องรอยประแจขันไขครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับไม่มีร่องรอยประแจขันไขนะครับสภาพเดิมๆดีๆแบบนี้เลยฮะตรงสปอตเม็ดอาร์คตรงเบ้าโช้คตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสีเดิมสีเดียวกับตัวรถรอยซีลยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยครับฝั่งนี้ครับ เสียงตัวรถยังใสๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วสภาพดีมากๆเลยตรงคานเคิร์นทุกตรงทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะสภาพเกรด เอ ทั้งนั้นเลยค่ะรถเรานะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากอไม้นะสภาพเกรด เอ กันเลยนะครับ มีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น โลแถมฟรีประกันฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแถมกันไปเลยแบบจุกๆนะครับพนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการเอกชนนะครับมีสลิปเงินเดือนชัดเจนนะครับมีประกันสังคมชัดเจนออกได้นะครับได้เครดิตดีฟรีดาวน์และดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครสนใจนะก็รีบติดต่อหากิ๊ฟมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะส่วนคลิปนี้กิ๊ฟก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ